สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันศุกร์ที่สิบเจ็ดแล้วครับ เราจะเดินทาง ลงจากภูทับเบิกแล้วครับผม จะรีวิวเส้นทางแล้วก็ การขับรถ Mazda สอง ลงภูทับเบิกครับ ใช้แค่ไหน
ชิวมาก
ตอนนี้อยู่ที่ กู๊ดวิวฮอตวิว ภูทับเบิกครับ สวนสวรรค์ที่เขารีวิวแบบสูงๆเนี่ยแหละครับ ที่เครื่องอะไรนะ ซูซูกิมั้งเครื่องพัน รีวิวขึ้นสวนสวรรค์ภูทับเบิก ที่เขาร้องกรีดการ์ดกัน
อื้อหือ
ดูที่ว่ามันสูงขนาดไหน
แล้วเรากรีดไหม เราก็
ไปครับผม
น้ำเย็นเลยอะ
ฝุ่นเคอะเลย ตอนนี้ก็ ใช้เกียร์ เอ็ม นะครับ ตบเกียร์แมนนวลแล้วก็ ลงเกียร์หนึ่งเลยครับผม ลงกู๊ดวิว สวนสวรรค์ภูทับเบิก บอย
อืม อืม
ดิ่งสุดอะ ขนาดเกียร์หนึ่งนะเนี่ย ก็ยังต้องแตะเบรกแบบกดๆเลยอะ โหดจัด
โดน
โหดจริงอะไรจริง โค้งก่อน เนี่ย ที่จริงขึ้นมาแล้วเนี่ย โค้งแทบไม่ทัน เรามองมาว่าไม่เห็นด้วยว่ามันโค้งยังไง แต่ดูรีวิวเข้ามาไงว่ามันโค้ง ไปทางขวาที่อยู่ โค้งไปตามสัญชาตญาณ ตอนนี้แยกไปสวนสวรรค์นะครับ ขึ้นคุดวิวตรงมาเลย อันนี้ใช้เกียร์หนึ่ง กดเบรกช่วยอยู่นั่นเนี่ย เพราะว่ามันดิ่งจัด แต่ว่าเจ้าถิ่นเขาขับรถส่งน้ำแข็งมาสบายเลยนะประมาณ ก็ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ ไอตอนขึ้น ลานจอดของที่พักกูดวิวอ่ะ โอ้โห อันนั้นดิ่งจริง
ปิดแอร์ไหมพี่
เอาปิด
หึ มันไม่เย็น
ปิดเปิดกระจก
มันปิด
มันดิ่งอะเราแทบมองไม่เห็นข้างหน้า
เออ นี่ไงบรรยากาศเย็นไหม
ไป หมดแล้ว
ตอนขึ้นน่ะ อันนี้ไม่ถึงทางลงเลย อันนี้ดอยภูหมอก
ดอยหมอกภูทับเบิก
ดอยภูหมอกอ่านได้ไงวะ เอาถึงแล้วนี่วะ
ป้ายชัดเจนอยู่นะครับทางขึ้น เผื่อมาแถวนี้แล้วสัญญาณ จี พี เอส ไม่มี สัญญาณโทรศัพท์ไม่มี เราจะลงจากทับเบิกแล้วนะครับ เขียนอยู่นะ กู๊ดวิวชัดเจน แล้วก็สวนสวรรค์ ตรงนี้ก็เนี่ยครับ ร้านกาแฟ มอนเตริโอ ถ้าตรงนี้ใช้เกียร์สองได้ครับ ก่อนถึงโค้งก็แตะเบรกช่วย
อืม
ไม่ใช่พอถึงโค้งแล้วแตะเบรกนะ ต้องแตะเบรกก่อนนิดนึง
ว้าวเย็นว่ะ
แล้วตรงนี้ก็สวยว่ะข้างล่างนี่ กรุณาใช้เกียร์ต่ำ ใครไม่อยากหูอื้อก็เปิดกระจกครับ เอาอากาศข้างนอกดีกว่า
ข้างนอกเย็นกว่า ใครขึ้นก็เช้าเลย
อยู่เกียร์สองเวลาลงหนักๆ โอ้ยร้านกาแฟทีหนึ่งเก้าเก้าสี่คาเฟ่ เวลาลงแบบปูดอย่างเงี้ย ความเร็วรอบมันจะขึ้น แล้วแต่เบรกช่วย ตอนนี้อยู่เกียร์สอง ลงได้แบบเรื่อยๆ โอ้น ห้องกระจก ที่เขาฮิตๆกันเนี่ย ห้องเป็นกระจกแล้วก็นอน แล้วก็เปิดชมวิว แสดงว่าคนที่มารีวิวเนี่ยมา มานอนจ้องอยู่หรือเปล่า <laughs> ได้มาเจอหมอกทะเลหมอก นี่มาหลายรอบแล้วยังไม่เคยเจอทะเลหมอกเลยเนี่ย ไม่มีวาสนาจริงๆ เช้าเช้า โฟโต้ยังไม่ได้มาประจำการนะครับผม ยังไม่เห็นใครเลยอ่ะ โอ้ย มอไซค์สบาย ขึ้นแล้วก็แวะตรงไหนก็ได้สะดวก แวะชมวิวได้ตลอดทางครับ ขึ้นภูทับเบิกมันก็ดีอย่างนี้แหละครับ วิวมันดี อากาศมันเย็นดี อือหือ ว้าว
เว้ย
อารมณ์จากข้างนอก เย็นที่เป่ง
นี่เปิดยังกว้างเลย
จริงที่พักแถวนี้ก็สวย สวยหมด โอ้ นู่นน่ะ ขายข้างบนน่ะ ที่เราลงมา
ไหน
โอ้ ที่พักที่เราลงมา อยู่บนผา ถ้าเช้ารถโล่งครับ โล่งจริง แปดโมงกว่า แปดโมงครึ่ง เราจะไปต่อที่เขาค้อ ทุ่งดอกไฮเดรนเยีย เหมือนไม่ค่อยชันนะ ถ้าไม่ค่อยชันจะใช้เกียร์สามนะ
มาบ่อยแล้วไง ครั้งแรกก็โหดอยู่
ตอนนี้ใช้เกียร์สองอยู่ รถเกียร์กระปุกก็สบายอะ แต่ถ้าเกิดว่ารถที่ใช้พวก เกียร์ ดี แอล ดี แอล เอส หรือว่าเกียร์พวกพวก ซี วี ที ใช้เกียร์ L มันเลือกไม่ได้ไง มันช่วยหน่วงรอบเฉยๆ อันนี้เลือกเกียร์ได้ มาสด้ามันดีอย่างนี้เลยครับ เลือกเกียร์ได้ มีจุดพักรถอยู่ขวามือ อ๋อ ลานนี้ดี ถ้าขาลงคงแวะไม่ทัน โอ้ห้าสิบเจ็ดกิโลเลยนี่ ทุ่งดอกไฮเดรนเยีย
ทางกลับบ้านนั่นน่ะไฮเดรนเยีย พี่ลองตั้งไปที่ อันนั้นก่อนหรือเปล่า จำได้ไหมที่เราจะออกเขาค้อนะ
นู่นน่ะอยู่ข้างบน สวยสุดๆโยฮาคาเฟ่ เหมือนขาขึ้น